วัสดีจ้าวันนี้มาเดินเที่ยวตลาดเย็นสี่แยกหลุมข้าวกันนะจ๊ะพรุ่งนี้วันสงกรานต์ก็จะมีแม่ค้ามาขายดอกไม้กันละจ้ากำลังมัดกำจ้ะกำใหม่ๆสดๆกันเลยนะจ๊ะแม่ค้าก็นั่งมัดเองเลยนะจ๊ะ ทำบุญสงกรานต์พรุ่งนี้จองดอกไม้ได้เลยจ้า
สงกรานต์วันใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย นี่ กำใหญ่ๆอย่างเงี้ยกำเท่าไรเนี่ย
กำละ5 บาทจ้า
โอ้
5 บาท5 บาทมันมี5 บาทมี10 บาท
ก็มีครบเครื่องเรื่องสงกรานต์นะจ๊ะมีแป้งมีน้ำอบมีน้ำแดงแล้วก็ของบูชาพระภูมิจ้ะ อันนี้ก็ลอยพวงมาลัย
มาลัยห้อยคอ
มาลัยคล้องคอจ้า
ไว้ทำอันจักบาทเท่า
ก็มี
อันไหนจ้าคองคอเนี่ย คองคอ15 บาท
โอ้ยของคอยเนาะที่ไปไหว้พระแล้วก็
กำใหญ่10กำเล็ก5
มันมีก็ห้านี่นี่
อ่ะกล้วยใหม่10 บาทจ้า
เดี๋ยวเรื่องก็ได้ดอก เอาทำมาอีกกำหนึ่ง
อันนี้ฝั่งนี้คงจะ10 บาทแล้วนะ
กำใหญ่
3ดอกมะลิพวงมาลัยดอกมะลิ สวยๆจ้า
20 บาทจ้า
สวยๆจ้าแม่ค้าก็สวย นั่น ดอกไม้สวยๆพรุ่งนี้ก็วางอยู่หน้าวัดหลุมข้าวนั่นละเด้อ มีพวงมาลัยหลายอย่างมีแป้งอบ แป้งประถังน้ำน้ำแดงน้ำแดงขนมหวานฉันชอบพวงมาลัยดอกมะลิแบบนี้มากเลยจ้ะสนใจก็พรุ่งนี้ก็ไปซื้อหน้าวัดได้เลยนะคะ มีเยอะแยะเลยจ้าแต่ต้องรีบไปแต่เช้าหน่อยจ้ะเดี๋ยวหมดก่อน